ยูจ๋า นี่ดึกแล้วเดี๋ยวมีโทรหาป๊าแล้วยูบอกว่าป๊ามานอนได้แล้วนะคะ โอเค นี่บอกป๊าป๊าก่อน ใครทำหล่น ป๊ารับสายไหมคะ นี่ป๊ารับสายไหม ยูทำตกใช่ไหมคะ ป๊าไม่รับสาย โกรธไหม อ่ะ เดี๋ยวลองฟังสิ รับสายหรือเปล่า อ่ะ ฟังสิ ยังไม่รับ ทุกคนพี่ยูไม่รับสายแล้วนี่คือดึกแล้วจะนอนแล้ว
ไปแล้ว ยี่สิบหาป๊าเหรอ
ยูยู ไปนอนค่ะ
ไปนอนค่ะ
มานี่ค่ะ ใครไม่นอนหมามีจะตีนะ บอกป๊าป๊าทาครีม แล้วก็ไปนอน เอาค่ะ นี่เอาไหม
เอาทาครีมบ้าก่อนไปนอน
เอาไหมคะ
เออ
นอนไหมนอนกับมีหรือนอนกับป๊า
เออไม่นอนนะ
นอนกับมีหรือนอนกับป๊า
นอนนี่นะ
ไม่หมามีอุ้ม
ไม่อุ้ม เออ
เชิญไปนอนตรงนู้นค่ะ
ไปนอนกันไหมคะ
เจ็บอะไรเจ็บอะไร
โอ้เจ็บเจ็บ
เจ็บไปหมด
โอ้โดนแบบนี้
อย่างนี้เจ็บไปหมด ไปนอนค่ะทั้งคู่เลย
นอนกับป้านะ
ไปนอน
เจ็บป้า อยู่เล่นนะ
ใครไม่นอนมามีตีนะ มีปิดไฟนะ
ไปเออเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเอ้ย